สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการสั่งตัดสตาร์ทผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถในโหมดปกติที่ยังไม่ได้สั่งตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัด สตาร์ทผ่านแอปกันนะครับผม การตัดสตาร์ทก็คืออดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่อีกทีนะครับ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง สตาร์ทดูนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ไม่ได้นะครับ นะฮะ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ ลองสตาร์ทอีกที สตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองยกเลิกคำสั่งตัดสตาร์ทดูนะครับผม ตอนนี้ขึ้นโหมดตัดเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือเราตัดสตาร์ทไปนะครับเราเดี๋ยวเราจะยกเลิกนะครับ เราก็มาที่ควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง กู้นะครับ แล้วก็ใส่รหัส โอเคครับ ยกเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง ลองสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ ครับผม